10 วิธีขายแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน 1. เข้าใจถึงการตลาด ไม่ว่าจะธุรกิจไหนเราก็จะต้องเข้าใจกับการตลาดของธุรกิจนั้นๆให้มากที่สุด ซึ่งธุรกิจค้าแอปพลิเคชันตลาดก็จะมี App Store และ Google Play ที่เป็นตลาดที่มีการค้าสูงกว่าตลาดอื่นๆ วิธีที่ดีที่สุดที่จะศึกษา App Store ก็คือ เราต้องศึกษาการใช้ของระบบนั้นเอง ไม่ว่าจะเป็นการจัดอันดับ Top Page Top Free หรือ Top Grossing App ซึ่งอันดับเหล่านี้เปลี่ยนแปลงได้เสมอ อีกทั้งรวมถึงการทำยังไงให้แอปได้อยู่อันดับแรกของแอปหมวดเดียวกัน ข้อนี้ควรประกอบด้วยการศึกษาควบคุมด้านอื่นๆด้วย เช่น การดีไซน์แอปพลิเคชัน การตลาดของแอปคู่แข่ง หรือแม้กระทั่งศึกษาราคาของแอปคู่แข่งที่มีมาก่อนหน้านี้ด้วย 2. ศึกษาแอปพลิเคชันที่มีความสำเร็จมาก่อน ง่ายๆก็คือศึกษา Top App Chart มันบ่งบอกถึงความต้องการของตลาดและของผู้ใช้งานทั่วๆไป โดยยกกรณีศึกษาของแอป 2 ตัว Instagram คือแอปพลิเคชันถ่ายภาพและแอปแต่งภาพบนสมาร์ทโฟน ที่มาพร้อมกับลูกเล่นการแต่งเติมสีสันให้กับรูปภาพด้วยฟิลเตอร์ต่างๆ ที่ทำให้เราเลือกปรับภาพได้หลากหลายและสวยงาม แนวอาร์ตได้ตามใจชอบ ทั้งในเรื่องของสี แสง เรียกได้ว่าสามารถปรับอารมณ์ของรูปภาพได้ตามต้องการ และสามารถแชร์รูปภาพสวยๆ อวดเพื่อนๆที่อยู่ในสังคมออนไลน์อื่นๆ เช่น Twitter Facebook หรือ Foursquare เป็นต้น และในตัว Instagram เองก็เป็นสังคมออนไลน์การแบ่งปันภาพถ่าย Social Photo Sharing เพราะ Instagram มีระบบ Follower และ Following ให้ผู้ใช้งานสามารถเลือกติดตามชมรูปภาพ ภาพเคลื่อนไหว การใช้งานของเพื่อนๆที่ใช้งานแอปพลิเคชัน หากถูกใจชอบรูปไหนสามารถกดไลค์ รวมถึงคอมเมนต์รูปภาพนั้นได้ และแอปอีกตัวหนึ่งก็คือ Camera 360 เป็นแอปถ่ายรูปชื่อดังที่น้อยคนจะไม่รู้จัก ซึ่งแอป Camera 360 เองมีอยู่บนสมาร์ทโฟนแทบทุกระบบ Camera 360 เป็นแอปถ่ายภาพที่ได้รับความนิยมอย่างสูงบนระบบ Android และ iOS ได้ประกาศความสำเร็จในการระดมทุน ซีรีส์ B ซึ่งเป็นผลให้ทาง Camera 360 มีเงินทุนแตะหลัก 18 ล้านเหรียญสหรัฐ ปัจจุบันแอป Camera 360 มีผู้ใช้งานทั้งหมด 150 ล้านคนทั่วโลก และตอนนี้ทางบริษัทมีแอปที่เปิดให้บริการทั้งหมด 9 แอปพลิเคชัน โดยแอปพลิเคชันล่าสุดที่เพิ่งมีการเปิดตัวไปเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาได้แก่แอป Audio Camera ซึ่งสามารถบันทึกเสียงสั้นๆ ความยาว 5 วินาที ก่อนที่จะทำการถ่ายรูปได้อีกด้วย 3. การออกแบบแอปพลิเคชัน ขั้นตอนนี้เป็นขั้นที่เปลี่ยนแปลงสิ่งที่เราวิจัยมา ทำให้มันเป็นสิ่งที่สามารถจับต้องได้และมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า นั่นคือออกแบบด้วยกระดาษเปล่าและใช้มือขีดเขียนร่างก่อนจะเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุด เพราะเมื่อไอเดียคุณกำลังหลั่งไหลออกจากสมอง หากคุณใช้วิธีการดิจิทัลต่างๆในการออกแบบ มันจะไม่ทันแน่ๆ เพราะไอเดียได้หายไปแล้ว และมีบางที่เราต้องยืมไอเดียผู้อื่นมาใช้ในการออกแบบ ก็ไม่ต้องไปมองที่ไหนไกล เพราะแอปที่มีอยู่แล้วใน App Store นั่นเอง 4. การลงทะเบียนเป็นนักพัฒนา เมื่อเรามีสเก็ตแบบไอเดียของเราแล้ว เราก็ทำการลงทะเบียนสมัครเป็นนักพัฒนาสำหรับ Apple เดี๋ยวก่อน โปรดอย่าเข้าใจผิดกับคำว่านักพัฒนาหรือ Developer ก็คือโปรแกรมเมอร์เท่านั้น เราไม่ใช่โปรแกรมเมอร์ แต่เราก็ช่วยคุมงาน ช่วยดีไซน์ เราก็เป็นหนึ่งในเหล่านักพัฒนาได้ และโปรดอย่าลืมอ่านและทบทวนถึง guideline และข้อกำหนดของ App Store เพราะหากทำผิดแม้แต่ข้อเดียวเท่ากับว่าแอปของเราจะถูกปฏิเสธในทันที 5. การหาโปรแกรมเมอร์ที่เราต้องการ ขั้นตอนนี้คือการจ้างโปรแกรมเมอร์ที่มีฝีมือดี เพราะฟันเฟืองสำคัญที่สุดของการพัฒนาแอปพลิเคชันก็คือโปรแกรมเมอร์หรือคนเขียนโค้ดนั่นเอง และต้องเข้าใจว่า cost หรือเงินก็ต้องเสียไปในส่วนนี้มากด้วยเช่นกัน ในมุมมองจากคนในวงพัฒนาซอฟต์แวร์คนไทย หากด้วย budget หรือเงินเดือนขนาดนี้ การหาโปรแกรมเมอร์ที่มีประสบการณ์ในเมืองไทย เพียงกำหนดเงินเดือนแค่ 30,000 ถึง 40,000 บาท คุณก็จะได้รับระดับหัวกะทิมาทำงานด้วย ไม่ต้องถึงขนาด 2,000 เหรียญเหมือนฝรั่ง 6. การทำสัญญา แชร์ไอเดีย และจ้างโปรแกรมเมอร์ เราต้องทำการป้องกันไอเดียในการสร้างแอปพลิเคชันของเราไม่ให้รั่วไหลไปยังบริษัทอื่นๆ ดังนั้นต้องจับเอาโปรแกรมเมอร์ที่เราจะจ้างมาเซ็นสัญญา ถึงการป้องกันทางความลับทางการค้ารั่วไหลก่อนที่จะจ้างพวกเขา ร่วมกำหนดไทม์ไลน์การพัฒนาระบบขึ้นมา และสรุปถึงกระบวนการต่างๆ และระบุวันเวลาเป็นขอบเขตการทำงานให้ชัดเจนตั้งแต่ต้นจนจบโปรเจกต์ 7. ลงมือเขียนโค้ด นี่คือ 3 ขั้นตอนในช่วงของการเขียนโค้ด 1. ไอคอน ให้โปรแกรมเมอร์ออกแบบไอคอนของแอปพลิเคชันก่อน 2. Hello World ให้โปรแกรมเมอร์สร้างแอป Hello World ขึ้นมาก่อน เพราะเป็นแอปพลิเคชันง่ายที่มีหน้าแอปพลิเคชันและแสดงข้อความ Hello World มันจะใช้เวลาสั้นๆเพียงแค่ 10 นาที แต่นี่ไม่ใช่การทดสอบความสามารถของโปรแกรมเมอร์แต่อย่างใด แต่มันเป็นการแสดงขั้นตอนการทำงานให้เราเห็นชัดถึงการทำงานของเหล่าโปรแกรมเมอร์ 3. App Delivery เมื่อแอปพลิเคชันเขียนเสร็จและพร้อมที่จะทำการทดสอบให้โปรแกรมเมอร์สร้าง Ad Hoc มันคืออีกเวอร์ชันของแอปพลิเคชันที่สามารถใช้งานได้จริงๆบน iPhone จากที่เป็นเพียงโค้ดและแสดงเฉพาะในคอมพิวเตอร์ 8. การทดสอบแอปพลิเคชัน ขั้นตอนนี้อาจใช้เวลามากกว่าปกติ เพราะเป็นขั้นตอนที่เราจะรู้ว่าเมื่อเราเป็นลูกค้ากำลังใช้สินค้าอยู่ เรามีความพอใจในสินค้าชิ้นนี้เพียงใด อีกทั้งต้องใช้ Design Document เอกสารการออกแบบ ในทุกๆฟีเจอร์เป็นตัวเช็คว่ามัน work และเป็นไปตามเอกสารหรือไม่ ไม่ใช่แค่เพียง tester เท่านั้นที่จะต้องทำการทดสอบแอปของคุณ แต่คุณต้องให้ทุกคนที่รู้จักได้ลองใช้มัน ไม่ว่าจะเป็นหลานของเพื่อน จนถึงคุณตาข้างบ้านของหลาน คูณด้วย 8 นั่นจะทำให้เราทราบถึง feedback 9. โพสต์แอปพลิเคชันของเราลงสู่ตลาด เมื่อถึงจุดนี้เมื่อเราให้เพื่อนหรือคนในครอบครัวได้ทำการทดสอบแอปพลิเคชัน เราก็นำ feedback ต่างๆ มาปรับปรุงแก้ไข และต่อไปนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เราจะนำแอปพลิเคชันของเราเข้าสู่ตลาด เมื่อนำแอปพลิเคชันเข้าสู่ App Store จะมีคนของ Apple ทำการตรวจสอบแอปของเราว่าเป็นไปตามข้อกำหนดหรือไม่ ขั้นตอนนี้จะใช้เวลาในการรอประมาณ 3-7 วัน แต่หากแอปพลิเคชันของคุณไม่ผ่านข้อกำหนด นั่นหมายความว่าคุณถูกปฏิเสธ และที่ผ่านมามีค่าเป็นศูนย์ทันที ดังนั้นการอ่าน guideline และข้อกำหนดของทาง Apple ให้ดี จะทำให้ไม่มีสิ่งติดขัด 10. การทำตลาดกับแอปพลิเคชันของเรา ใน App Store มีแอปพลิเคชันดีๆ เป็นพันๆแอป หากอยากประสบความสำเร็จบ้าง มันจะต้องลุยกันอีก โดยให้เราโฟกัสถึงขอบเขตที่จะเป็นไปได้ และคอยติดตามถึงคอมเมนต์จากผู้ที่ดาวน์โหลดไป นำมาศึกษาต่อ และกลับไปพัฒนาแอปพลิเคชันอีกครั้งในเวอร์ชันถัดไป สุดท้ายนี้ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บ technolomo.com ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ